โยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพพระอธิการอดิศรคำพีรธรรมโมก็จะมาไถ่ชีวิตแม่ลูกนะครับ ผ้าทองและแผ่นทองนะครับ ออกจากโรงฆ่าสัตว์นะครับเอาขึ้นรถได้เลยครับ เราก็จะนำเจ้าผ้าทองและแผ่นทองนะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ ขึ้นรถนะครับ เพื่อไปทำพิธีที่วัดสระแก้วอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ขึ้นเลย นี่ก็คือเจ้าผ้าทองนะครับ ตัวแม่นะครับ อายุประมาณ4 ปีแล้วนะครับ เพศเมียนะครับ ส่วนตัวลูกนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะได้เห็นกันนะครับ ตัวลูกมันนะครับ ชื่อว่าแผ่นทองนะครับ ดื้อทีเดียวครับ อายุประมาณ 5 เดือนนะครับ สีโทนเดียวกันนะครับ สีขาวจำปานะครับ ไม่ไล่จับ มันอยากเล่น มันยังเด็กอยู่ เปรี้ยวมากนะครับ นี่นะครับแผ่นทอง โอ้ ยอด หน้าจุดนี้นะครับ เราก็จะนำเจ้าผ้าทองและแผ่นทองนะครับ ขึ้นรถนะครับ โอเคไปพ่อ ครับจอจะลงฆ่าสัตว์แล้วนะครับ นี่ ผ้าทองและแผ่นทองเรานะครับ รอดแล้วนะครับ นะครับ น้องพันแผ่นทองกับผ้าทองอยู่ข้างหน้านะครับ
ตัวผู้ด้วยนะลูกเขาอะ
องค์เทพ พาไปชี้พ่อรีบยกมาละ เจ้าของผ้า ไป
กดไลค์
นี้
อยู่ง่ายบ่
เดี๋ยวไปผูกที่คอก
เออเขาคอกเลย
กระโปรงมีไว้ได้
รัดไหมลูกรัดไหม
มือค่อยมานะครับโมเมนต์เนี่ย
บ่มีใจเห็นดิ
อย่างละสาม เอาพ่อค่ะ
งัวบึงกาฬมาเลย
แต่ว่าลูกมันสิมัดได้บ่ล่ะ หูว่าลูกมัน
มัดบ่เบิดมัดบ่เบิดเองตัวเอง กุ้งพาหลานเราตัวเอง
จับมันผูก
หลายว่าโอ้ได้ลูกชายผู้เดียวมันกินหลายนอนหลายไปหามัน
นี่ผูกนี่ก็ได้ มันนั่น เป็นถ่ายรูปก็ได้
มา ปล่อยมันบ่ได้บ่ายมันเลย
แค่อยู่ว่าลูกมัน
ลูกมันก็คิดมันก็จับบ่ายได้อยู่ตะกี้
ดึงเข้ามาอีกได้บ่
เจ้าดึงเอาเขาก็สิไป
พระเพิ่นอยากถ่ายรูปได้เสื้อปะกัน เห็นหน้ามัน เทิกบ่เดี๋ยวนี้
เออเถอะก็ดึงไปอีกดึงไปอีก
มาบ่นี่
2 ปีก็เป็นพ่อพันธุ์ได้
เออ
3 ปีบ่
2 ปีกว่าแล้วตัวนี้มันก็ได้จักเดือนแล้วนี่หลายเดือนแล้วนี่
5 เดือน
5 เดือนแล้วบ่5 เดือนละ
3 ปีได้การ แต่ว่า4 ปี ขายหายหมดหมด เอาแจกให้แต่ก็ไม่ออกได้
อ่ะ ไว้แล้ว
ครับทุกครับดีๆทุกครับ
ดีๆนิ่ง
ทุกครับทุกครับยกมือ
น้ำแตกกระโปรง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แล้ว
แม่
ถ่ายรูปคนได้ นั่งยากนะคะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไอ้ไข่เยอะอย่างหัว
อ่ะเงียบๆนะ
พ่อหลบหน่อย
เรื่องวัวควายให้ท่านฟัง วัวควายสัตว์มีคุณ ช่วยเกื้อหนุนพวกเรามา เป็นแรงช่วยไถนาปลูกข้าวกา ไรนาสวน
จุดเลยนะ
อีกทางช่วยลากเกวียนขนเสบียงตามประสงค์ รับใช้ใจมั่นคงไม่คดโกงไม่ทวงคุณ พอแก่เขาหมดคุณค่า เขาก็พา เอาไปขาย ลิบชีพชีวาวายและเนื้อกายให้คนกิน ชีวิตน่าสงสารขอกราบกรานท่านทั้งหลาย ใช้ชีวิตให้รอดตายพวกวัวควายผู้มีคุณ ผลบุญที่ เราทำจะหนุนนำอานิสงส์ ช่วยเติมเติมหนุนส่งให้เราคงความเจริญ เมื่อตายวายชีวา บุญนำพาขึ้นสวรรค์ เชิญชวนทุกทุกท่านมาช่วยกันร่วมทำบุญ ไถ่โคในวันนี้ ให้สุขีกันทั่วหน้า ไวไว พวกเรามา ใครชักช้าเสียใจเอ่ยใครชักช้าเสียใจเอ่ย
Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานะพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
ปัจจตัง
เวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตโลกัสสติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโสตังตังนามาสามิหริสวันนะปทวิปภาสังตยัญชกุตาวิหเรมุทิวสังเยพรามุนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมะปาลยันตุนามัตถุโพธานังนามัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสภริตังโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหเรสวันโนปทวิปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวันนังปทวิปภาสังตยัญชคุตถวิหาเรมุรติงเยพระมุนาเวตกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังโมโรวาสมกปะเยเต กล่าวคำถวายโคพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
โคทานานิ
โคทานานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โคทานานิ
โคทานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย โคแม่ลูกคู่นี้ ชื่อว่า ผ้าทอง และแผ่นทอง แด่คณะสงฆ์ ขอคณะสงฆ์จงโปรดรับ วัวแม่ลูกคู่นี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และนำไปเลี้ยงดู แจกจ่ายให้ชาวบ้าน เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ข้าพเจ้านางวิจิตามาพิลม ขอตั้งจิตอธิษฐานสาบานตน ต่อหน้าพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์พระอริยสงฆ์ และเทวดา สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก อันได้แก่ พระแม่กวนอิม พระ กสิติพันธ์โพธิสัตว์ ท้าวมหาพรหม พระอินทร์ พระสยามเทวาธิราช ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ นาคาธิบดีทั้งเก้า พญา สุวรรณคราช พญายมราช พระแม่ธรณี พระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี พระนารายณ์ พระแม่ลักษมี พระแม่สุรัตสวดี พระยาโคนนทิ พระแม่โค กาม เทนุ มีอีกบอก ตลอดจนพระ เสื้อเมือง พระทรงเมือง เชื้อวัด เชื้อวา เจ้าป่าเจ้าเขา ลูกขเทวดา และพระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย ว่าข้าพเจ้าจะนำโคตัวนี้ชื่อ
ผ้าทองกับแผ่นทองครับ
ผ้าทองกับแผ่นทอง ไปเลี้ยงดูแล อยู่ในความรับผิดชอบ โดยจะไม่มีการฆ่าและขายโดยเด็ดขาด จะเลี้ยงจนกว่าโคจะตายตามอายุขัยของมัน หากข้าพเจ้าผิดคำสาบาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเอ่ยอ้างพระนามมา จงลงโทษข้าพเจ้าให้มีอันเป็นไปในฉับพลันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปคัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกัปปะ จันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิ
ชันตุสาปโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิ
สุขีทีฆายุโก สีลิสนิจัง
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อายุ พ
พลัง
ลัง
ในวันนี้นะครับเราก็ทำพิธีไถ่ชีวิตโคแม่ลูกนะครับผ้าทองและแผ่นทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้ด้วยขอพลานิสงส์แห่งอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงสำเร็จเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ